เลขอะไรพี่
เอาให้มอดอะ
เลข
เอาไปรุ่นเราก็ได้
สามสามเก้า
แล้วค่อยเรียกคนมางานตอนชนะ
เลขอะไรนะหนึ่งสามสามก็
ใช่เหรอ เขาให้ป่ะแบบนั้นนะ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสาม
อุ้ยหมดนะเหลือคนเดียว
เจ็ดเก้าสามประกาศเหมือนเหมือนฟีดป้าไอ้มอด
เหมือนกันเหมือนกัน
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสาม ขอพี่ติดตัวกันหน่อย
อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะเมื่อกี้
ทุบพี่หัวน่ะ ตึงโพด
ไป
เอาดิเอาดิตอนชิปเถอะดิตอนชุบอะ
เกินไป
เอ้ยดิ
พี่ยิงเข้ามาขอบคุณนะครับ สวยครับถ้าคนกดซับรัวอย่างเงี้ยมีกำลังใจเลย ต้องอย่างนี้แหละร้อยชั่วโมงร้อยชั่วโมงอีกไม่ไกล
ดับแอร์ดรอปลั่นล้านแอร์ดรอปลั่นล้าน
ได้อีกวะได้อีกแล้ว
หมดแล้วมั้งพี่หมดยัง
ได้หมดยังวะ
หมดแล้วมั้ง
หกซุนมีอะไรนะมีกลางพาหกซุนเอซหัวใจ
หมดละ
พี่มีใครชำนาญเพลงแดนไหมรถเราอ่ะ อยากรู้ชื่อเพลงอ่ะพี่เฮ้ยพี่ไลออนทำไม
มีมีมีเอาละ
นี่ไม่ผมอยากรู้เพลงเนี้ยครับพี่
นะครับลีกวันไหนสัตว์
เนี่ย
ทำตัวไอ้เหี้ย
กาโว
วันหยุดจะให้เล่นหรือไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรวันหยุดไอ้สัตว์
เดือนผมไม่แตะอะไรเลย
เนี่ย
ไอ้ควายมึงก็ออกไงมึงไม่พอมึงก็ออกไป
แคนลูกแคนไม่เอาลูกแคนไม่
เอากูเองหัวไอ้สัตว์
เอาเลยพี่เมาเลย
เขาร้องเรียนกูชิบหายบอกหัวแคน
ร้องเรียนบ้าเลยพี่ไปดูเลยโอ้โหคนที่ร้องเรียน active เท่าผมหรือเปล่า
ห้าร้อยวิห้าร้อยวิเป็นกี่นาทีวะ เป็นสิบเลยเกือบสิบหรือเปล่าไอ้
ออนสองวันรั่วจัด
ไปเติมของ
มันสิ้นเดือนให้ไปนู่นไปนี่บ้างเออ
เอาเกมไม่ตายหรอกก็ไอ้ควายให้มันไม่
ผมไม่ผมลบในโทรศัพท์ไปแล้วจะโหลดมันมันลบเครื่อง
ไอ้เหี้ยลูกแคนวะลูกแคนโดนวะ
แคนนิดนึงไงพี่
หัวแคน ไม่ก็เป็นหัวแคน
อ
แม่กันน้อยหยุดหยุดน้อย
เออาร์ไม่มีวันหยุดจำไว้
แกนแกนคัดคนตึงจัดเลยวะแกนเนี่ย
นี่อยากให้เขาใครไม่ออน
กูดูกูชอบดูเขาอะ
บินที่หมดเลยนะ
เช้าเช้าอะแบบ
อย่างเนี้ย
จะเอาบทโหดเลยกัน
เรา
เขานั่งคัดตลอด
ลีกูดอุตส่าห์สบายใจที่ชอบไม่ชอบไงเหี้ยเดี๋ยวสิบชั่วโมงกูบินหมด
แคนลูกนะแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยเล่นแบบชิวๆไม่ชอบ
ยังมีคนว่างตลอดเวลาเลยวะ
ไปรอในเมืองหน่อยนะ
มานั่งเล่นเกมไอ้ยังโง่ขับโทรศัพท์
โอ้โห มึงก็แรงไป
เกมก็ดี
มึงขี้เกียจคนเดียวคนอื่นเขาก็ขี้เกียจตาม
ใครไม่ยังมานั่งขับรถตลอดเวลาไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวผมจะโยนให้แบรี่จัดการให้แบรี่เคลียร์เลยตอนเนี้ยสิบชั่วโมงบินแบรี่
มึงเอาให้แบรี่เลยไอ้สัตว์แล้วไอ้แต่ไอ้เหี้ยก๊อตมันไม่ on หนึ่งวันไอ้แบรี่มันเตะ auto เลยนะ
เดี๋ยว on ทิ้งไว้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยเจ้าที่ด้วย
นี่ผมผมสามคนอ่ะ เยอะสุดละในคิวตอนนี้
active ไปพี่ไปดูไป
เกมอ่ะเกม
นี่ขนาดหยุดสองวันนะ
พี่ตี
ไอ้เหี้ยตัวไหนหลักหน่วยมึงเตะไปเลยมาหลักหน่วย
ตัวยังไม่ถึงห้าร้อยเลยให้ผมบินเลยไหมล่ะ
มึงพิจารณาดิไอ้เหี้ย
โอ้โหมันต้องบินแล้ว
ไม่แต่มึงต้องเอากูเข้าไปมึงเชื่อกูมึงต้องเป็นกูแล้วนั้นกูควบคุมเอง
ผมเป็นวันนี้รถครบแล้วนะ
ร้านอีกประมาณสิบนาทีอะเก้านาที
ลีกซาอุชิวๆไม่ชอบไงใช่ไหมแบร์
ได้ไม่ได้มันจะชิวๆได้ยังไง
มันออก
มีการแข่งขัน
มันออกตรง
ลำดับมึง
ไอ้นี่ไปแล้วอ่ะหลังสอนอไปแล้วไปไหนต่อ
หนึ่งพิจิตรพี่พี่ดูดิ
มันมีออกซ้ำปะ
พิจิตรที่อะไรของมึงอะไรไอ้สัตว์
ไม่ได้
อีกนะพี่อันดับหนึ่ง
ไม่นับพิจิตรไอ้เหี้ย
อยู่
หนึ่งพิจิตรนะ
นับ
ครับ
กูนับเซิร์ฟไอ้สัตว์
พี่ตี
ติดเซิร์ฟกันหมด
ถ้า clan พี่นี่เปรียบเปรียบเสมือนลีกอะไร
clan พี่ไหน
clan เอสอาร์พี่
ลีกไทยลีกไทย
ลีกลีกอะไร
มันมีหลาย clan
ลีกไทย
เอาเอาเอา clan หลักอะ clan หลักสุดอะเอส
แคนหลักก็พรีเมียร์ลีกไง
โอ้ย
ยิ่งใหญ่สุด
บอลไทยอ่ะ
ใช่เหรอวะอะไร
ถ้ามาเกิดตอนนี้แล้วเราจอดรถแบบนี้ได้ปะ
ไม่ใช่นี่เหรอ
ได้ได้เลย
พวก
ไม่ได้
ไอ้นี่เหรอพี่
ใช่เหรอ
ลีกไทยเหรอ
ไม่มีนะอะไรนะลีกอะไรนะ
ลีกไทยไม่ใช่เหรอลีกไทย
ไทยพ่อมึงอะไทยลีกพ่อมึงอะ
ไม่ได้เลยนะแตะไม่ได้นะเอสอาร์เนี่ยเขารักมากเลยนะ
เอ๋แค่นี้ก็พอแล้วมั้งอยู่ลีกไทยแหละพี่แล้วพี่มีใครตัวตึงเนี่ยพี่ไปเทียบพีพีพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับพี่ตีตัวตึงพี่ชื่ออะไร
อ่ะอามัดดิเยโร่อามัดดิเยโร่
เหี้ยออกวอไปแล้วเว้ย
เป็นผักเกือบสองเดือนละ
เล่ตัวรับหลังเราอ่ะมึงจับตาดูนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่ดับเบิลหอมครับกด sub ช้านี่ กดช้ากดช้า
กูไม่ยังมีตัวรับหลังอ่ะมึงคิดว่าไงวะแบรี่
ขอบคุณครับ ได้เสื้อไปนะพี่คนเนี้ยแต่กดกดช้าแอบแอบแอบช้า
โควต้าพี่เหลือหนึ่งวันพี่ก๊อต
ฮะ เอาเลย
หนึ่งวัน
แลกเงินนะแลกเงินนะอีกสองนาที
กูมึงมึงเดี๋ยวมึงเตะกูกับไอ้เจ้าที่นะพวกกูเฮียเล่นเราเฮียเกมหมา คุยแม่งมีแต่ด่านเดิมๆไปแบรี่เฮียเบื่อชิบหายเกมเฮียเนี่ย
ต่อไปหกเดือนหกเดือนเลยครับ ขึ้นสามอยู่เลยเพิ่งจะสามพี่นัทพร้อมลั่นนะ ต้องไวนะ เวลาจุดแรกเงินมา
ลงปุ๊บเลยก็นี่เลย
เพื่อมันจะเกิดตรงนี้ไหมไหนลองซ้อมบอกกันดิไวไวไวอยู่ไม่ติดนะ
เมื่อกี้ติดเลยขยับ
มึงมามึงมาชนะให้สักตัวก่อนไอ้เหี้ยอ้อนไอ้ควายก่อนจะพูดอ่ะว่าไปเปรียบเทียบเป็นพรีเมียร์ลีกอ่ะพ่อมึงกับไทยลีกอ่ะ
ไม่ผมไม่ผมก็แค่อยากรู้ว่าพี่มีนักเตะอะไรที่ไปไปเทียบพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอาขอชื่อได้ไหมสักสองคนนะ
มึงมึงมาก่อนเถอะกูไม่อยากสาธยายเยอะว่ะ
ไอ้ขอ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 ชื่อสักคนสองคนนะพี่ฟังให้แบบ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยมันอยู่แคนกูมึงเป็นที่อะไร
น่าจะได้เตะแค่อบตอย่างนั้นไทยลีกแค่
พอไหม
ไม่อันดับหนึ่งจังหวัดหรืออะไรจังหวัดหรือเปล่า
อันดับหนึ่งประเทศไทยไอ้สัตว์
ไม่ใช่อันดับหนึ่งอบตใช่ไหมพี่
ต่อพ่อมึงอะเหี้ยแบงค์
เอาพี่ไปด่าพ่อทำไมอ่ะ
ด่าพ่อมึง
กูว่าอะไรกูว่าชอบคำนี้เขา
จริงนะเมเมสซี่เจอยู่กิวพี่ตีจริง
อ้าวแล้วอันดับหนึ่งเชียงรายใครอะพี่ตอนเนี้ย
กูไง
ใช่เหรอ
ไม่มีอะขี้โม้โม้ไปเรื่อย
อ่าไม่ใช่อามัดเดียโร่อ่ะพี่
โอ้พี่อะไรมึงอะบ้ามาไงมึงเนี่ย
ใช่เหรอเขาอันดับหนึ่งเชียงรายจริงเหรอ
จริงๆเขาโหดจริง
เกมนี้เล่นกันอยู่กี่คนเนี่ยเว้ย
เยอะนะมึงมึงลองพูดดิเขาเถียงเขาเถียงแทบแย่นะกูบอกเลยมึงลองมึงลองพูดดิ
ด่ากับกูปะ
เขาเถียงแย่เลยนะไปว่าเกมเขาคนเล่นน้อยอะมึงลองถามดิ
พี่ตีผู้ผู้เล่นออนเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ผู้เล่นออนเท่าไหร่ในเกม
สองร้อย
โอ้ยเยอะจัด
ลูกแคนนะลูกแคนนะ
ว่าแล้วทำไมได้ที่หนึ่งเชียงรายคนออนเกมเยอะจัด
เขาเขาทำอะไรอยู่กันเขาเถียงแน่กูบอกในคำเนี้ย
จำไม่ได้จำไม่ได้แต่ยังตอบไม่ได้ตอนนี้
พี่พี่พี่ไปไปไปตรงนี้พี่ไปตรงนี้ไปพี่พี่เนิร์ดพี่เนิร์ดเนี่ยเนี่ย
ไม่ไปรอแลกเงิน
กำลัง
ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียว
ทำไมวะ
ขับขับไปไปพี่ชายตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย
เดี๋ยว
ขับเข้าไปใกล้ๆขับเข้าไปใกล้ๆเลยเย้หัวแกนดีจีวัดกับหัวแกนเออาร์ว่ะ
เชียงรายเว้ย
ไม่ใช่
หัวแกนดีจี โอ้ย
จุดดีอยู่ก็ดี
จุบอกครับชุบเฮ้ยจุดแรกเงินมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจุดแรกขึ้นมาแบงค์ชุบไปก่อนไปพี่เดินไปก่อน
ไม่ไม่ไม่ติดนะ
ไปก่อนไป
พี่แอร์แอร์ลูกไหน
เขาเล่นแลกเงินกันก่อนเฮ้ยอยู่เปล่าเนี่ยเธอ
เยอะ
โอ้สนับสนุนมาว่ะไอ้เหี้ยมาวันนี้เลยเหรอ
โดนเน้นๆเลยว่ะ
สนับสนุนมาวันนี้เลยอ่ะสี่ทุ่มอ่ะ
เล่นนะเล่นนะ
อันนี้โดนทั้งวันเลย
แล้วถึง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 แล้วพร้อมลั่นพร้อมลั่น
ปื๊ด
อยู่ไหนวะ
ใช่ปะ
ผมเลย ไป
เอาเลยพี่
ข้างในพี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคนดี เฮ้ยหัวขาวไอ้นี่ชุดขาวแรกอยู่
คนแรกไหม
มาละ
ดูผมหน่อยดูผมหน่อย
เฮ้ยดูมัน
ยิงผมหน่อย
เปลี่ยนอยู่แป๊บนึง
ฟังมาตีหน่อยฟัง
จริงแล้วพี่
มีคนแรกมันอยู่มีคนแรกมัน
เฮ้ยมามามาเรียกคนนึง
จบแล้วครับ
จบแล้ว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 
แล้วจบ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 แล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบไปยัง นำเลย
มันเล่นเยอะดีนะเว้ยอันเนี้ย
จริงนะ
เอาขึ้นไม่ได้
ทำผู้หญิงไม่ติดเลยแม่งคนนัวเกิน
น่าน่าน่าจะให้แบบ คนมาออก่อนนะพี่เนาะค่อยบวก
จริง
เอาหกศูนย์ขาดสอง
ทำไม่ได้หรอกแต่มันก็จะ support แก๊งเล็กอะแบบว่าแก๊งเล็กไม่ได้
ไม่เจอแก๊งเล็กเลยแต่ที่อยู่ตรง
เล็กนี่ไม่มีมาสักแก๊งเลยแก๊งเล็ก
บ่อยไม่ทัน โอ้ยไอ้เหี้ยมาถึงก่อนแม่งมาถึงก่อนวันนี้ยอม
ก็ไปเถียงขาดใจเลยว่าแก๊งเล็กไม่มาเล่น
เอาคันนู้นเหรอไม่ใช่คันนี้เหรอไอ้บ้าม
พอดีมันเหมือนกัน
ไอ้ดับห้านะ
ก็อยู่เป็นคนขับมันหัวน้ำเงินวะ
กระดาษเลย
เขาบอกเขาบอกแค่แค่เชียงรายคนเล่นเป็นพันนะเขาอยู่อันดับ
เนี่ยผมว่าเราไปเปลี่ยนสีรถดีกว่าเป็นสีขาวดีกว่าพี่หรือสีไหนก็ได้
เขามาบอกกับกูเนี่ย คนคนในแคนเขามั้งเนี่ย บอกคนเล่นเยอะจัดกดแรงรอคนโคตรนานเขาบอก
อันนี้วงในเหรอ วงในเหรอเก็บรถดิ
ไหนห้า
ลูกอะไรอ่ะห้าเหรอ
ใช่ใช่
มาลูกมา พี่ตีไหนพี่บอกคนเล่นเยอะนี่เขาบอกกดกดแรงรอนานจัด
พี่ตีไว้หาคน
โอ้ยแต่กูไม่เคยรู้เล่นจริงมึง
ตอนแรกผมเห็นมันล้มไปแล้ว
แรก
พี่ตี
เล่นจริงเขาไม่พูดหรอกแบบ
อันนี้สาระคุยสาระละอันนี้คุยสาระแล้วถ้าผมถ้าผมเข้าแกนพี่พี่ให้ผมอยู่แกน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 หลักได้ปะ
มันจะมันมากเลยนะกิน
มึงต้องไปชนะคนที่มีเยอะก่อน
มีข้อแม้อีกแล้ว
ต้องไต่เหรอต้องไต่อันดับเหรอ
ให้เขา
ใช่มึงถ้ามึงชนะคนที่อยู่ในแกนหลักได้มึงก็อยู่
อะไรเลริปเปอร์บีบีซีหกสุด
แคนพี่มัน
ตัวหลักพี่มีคนเนี่ย
ก็ทีทีมันเคยเถียง
ก็ตัวหลักก็อยู่แกนหลักหมด
เอางี้ผมขอผมขอยืมรถดอมได้ปะ
เอางี้
ถึงรถพี่
นะ
ผมขอยืมรถดอมรถดอม
ถ้ามึงชนะไอ้เหี้ยอันดับหนึ่งได้อ่ะกูให้มึงโบนัสเพิ่มอีกหมื่นบาทโอนเข้าบัญชีตรงเลย
ผมขอเฟซมาหน่อยเดี๋ยวพี่ไอคนนั้นนะเดี๋ยวผมไปนัดกันเอง
ยาว
เดี๋ยวผมไปนัดแข่งกันเอง
ยาวไหนล้าจัดมึงดูดิ
แต่พี่ว่าเองเปิดใจน่าจะได้นะพี่ว่าไปนะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก
ก็ผมเดี๋ยวผม
ยังยากเลย
ผมจะเริ่มจากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งสมุทรปราการก่อน แล้วผมก็
เป็นไม่ได้หรอกอันดับหนึ่งสมุทรปราการก็เป็นไม่ได้หรอกที่หนึ่งเขาอยู่ห้าเม็ดไอ้เหี้ย
โอ้
คืออะไรอ่ะ
เติมเงินก็เติมชิบหายหมด
เอาไม่ก็ผมขอยืมรถดอมหน่อย
เอ้ยไอออนมึงเอาไอพีเอสไปเล่นพีเอสไม่เล่นแล้วอียูห้าเม็ดหลายคันมาก
เป็นไรเขาเลิกแล้ว
ไม่เขาไม่เลิกเขาไม่มีเวลาเล่น
อืมสนุกเกิน
ไอดีบ้านจะ
โดนปรับ
บอกให้นะ
ล้านนะ
ต่ำๆไอดีนี้เท่าไหร่หลักแสนปะ
ไอดีนี้ต่ำๆห้าหมื่นจริง
เติมห้าหมื่นเหรอยอดเติมห้าหมื่นเหรอ
ไม่เดี๋ยวจะไปถามพี่ว่ามีไก่ไหมไปขอ
แล้วแล้วถ้าขายอ่ะเหลืออะไร
ผมมาแล้วผมมาแล้วไม่เข้า
อุ้ย
ได้นะ
สองหมื่น
เอาไอดีเขามาเล่นก่อน
พี่ตีพี่ตีไปประชุม
สองหมื่นได้อามัด
ได้นะได้นะได้นะ
ในคอมกับในโทรศัพท์อันไหนโกงอ่ะ
อ้าวไหนเจอหกศูนย์ไม่เห็นมีหกศูนย์เลยวะ
เออ
พวกคนไม่มา
โอ้ยเหี้ย
กลัวมันกลัว
นั่งอยู่
ส่วนบอกว่าขอลาไปก่อน
เจอสีน้ำเงินอ่ะ
พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
ไปไปเลย
อ้าวปื๊ด
ตัดหน้าไหมอ่ะ
คนเดียวกันแท้
ไอ้ปืนยิงนะปืนยิงนะสวยสวยสวย
เหมือนปืนเรายิงกูนะกูเห็น
ไอชาโดมึงซอยนะกูเป็นคนกดลำนะชาโด
จะยิงเขาตัดหน้ากูทุกคนเลย
แค่นั้นแหละ
ชบ
พี่ว่าพี่ต้องเล่นปืนให้ว่ะไอ้เหี้ยเยอะชิบหายฝั่งนู้นอะ
จากกันจะหมดแล้วนะเดี๋ยวนาทีหนึ่ง
ไปไปไปผมแล้ว
ไม่เขายังชุบอยู่บ้านข้างนอก
โอ้โหไม่มียากันต่อ
ยังปิดไม่หมดเลย
พี่แฟงไม่มีเหลือไม่เหลือไม่มีเหลือ
ไอ้แฟงพี่มีหนึ่งไอ้พี่มีสองแฟงอยู่ไหนพี่มีสอง
ได้ได้แล้วพี่ได้ละ
เอายากันบ้าง
อะไรนะพี่
ไปไปเขาพร้อมแล้ว
ป้าเลยป้าเลยป้า
มาเลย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 พวก
รับเล่นรับเล่นรับ
กระถา
ไอ้ตรงกลางเพื่อนอย่าออกเล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลาง
เล่นตรงกลาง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 
ไอ้เหี้ยเพื่อนรักกูมากเมื่อกี้เนี่ยกูรับคนเดียวสี่ตัว
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยดิ
ปืนหน่อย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 
ตายซะมึงสวยพี่มาตินมาตินโดด
เอาไปขึ้นหน่อยเอาไปขึ้นหน่อย
ดูไอ้เหี้ยแฟงตัวนี้ตัววัดตัววัดดูตัววัดตัวเนี้ยตัวใส่หมวกเนี่ยตัววัด กูว่าแล้วตัววัดนี่ดิเจอสุพัฒน์ดิ
กันไม่ได้
นึงหาดิ
ไปไปพี่รีบกลับพี่แบบ
วันนี้ก็มีมาเนี่ยวันนี้ก็มีส่งมาส่ง
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยดันมาจอดที่ตรงนี้เนี่ย
ไอพี่ไม่พี่มอดเขาไม่เก็บ
กันนะไอ้กระมด
เปลี่ยนเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูได้ยินเขาบอก
เอ้ย
เขาเอาแล้วอ่ะเหมือนเขายังไม่พร้อมเลยเมื่อกี้
หัวใจขาดสองใช่เหรอ
นะจริงนะ
ใช่ครับผมได้ยินผู้หญิงเขาพูดอ่ะเอาเขาเอาแล้วว่าเขาพูด
เขาบอกว่ามีมีคนยังเพิ่งรีเลยเพิ่งเกิดอ่ะ
เห็นช็อตประชันหน้าดิ
ขาดสองนะรักหัวใจมีใครเล่นไหม
Go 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 go
เดี๋ยวไปพี่มอสเดี๋ยวไปเต็มยังพี่
พี่มันกินยากันไม่ได้อะมันเป็นอะไรอะ
ไปไปไป
โดโด
มึงเป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
รอบที่แล้วก็สเปรย์ไม่ได้
เอ้า
จะรออะไรอะพี่
โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับเป็นไรไหมสวัสดีครับ
เป็นเป็น
ตึงด้วยตึงด้วย
แม่งถือใส่อีก
เนี่ย
ถ้าไม่พูดแสดงว่าไม่เป็นไร
เอาปากไว้ที่ปลายไว้ไอ้เหี้ย
อุ้ยใจเย็นเลย
เฮ้ยแคนเอเอทีคู่เฮ้ยพี่ตีพี่ตีแคนเอเอทีเฮ้ยพี่ตีอยู่ปะวะไอ้เหี้ยคู่แข่งเอเอ
เอาสีอะไรพี่เนิร์ดไม่เหมือนคนอื่นสีอะไร
สีขาวสีขาวแค่เอาละ
เอาเอาเอาเฮ้ยโหซื้อแบบขี่มาปะเนี่ยไอ้เหี้ยเลนซ้ายหักเข้าขวาเนี่ย
หน้ากระทืบมันอะกูพูดตรงๆเมื่อกี้
พี่เขาไอตัวละครพี่มันยกมือได้ปะในเกมอะได้ไหม